โอเคครับทุกคน ถึงเวลาแล้ววันนี้แพท เซอร์เพิ่งเปิดเองวันนี้ก็มาเปิดน้อง Klee กัน เย่กับ heizo ด้วย เยอะๆ ตอนนี้เพชรพร้อมมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่คือเพชรทั้งหมดที่มี กับ ไหนแล้ว นี่ไง อีก5โล ชึบ เดี๋ยวขอปรับนี่ก่อนแป๊บ วันนี้เปิดแค่ตู้พอ อาวุธไม่เอา ตอนนี้ผมถ้าผมจะไม่ผิดนะประมาณ60โลมั้ง ตอน stream รอบก่อนตอนตู้อิโตะอะเปิดไป60โล พอจะหาโกโลแต่ไม่ออกเลย <laughs> และเปิดไปยาวมาก ใช่ไหม60ไม่ใช่สิ เอาตกเลยไหม9 10โอเคถูกแล้วละ60โล กับการหาน้อง Klee กับ heizo 1ตัว หวังมากสุด ตอนเนี้ย ถ้าหลุด rate อะ ขอเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉีฉี <laughs> ต้องการมากสุดคือจีน เพราะจะC3จะC4แล้ว ถ้าC4มันจะ ลดอะไรนะ ลดธาตุลม นั่นแหละไม่ผิด แล้วก็ลุกโอนาเนี่ยลองลงมาไม่ต้องการ ถ้าหลุด rate จริงๆก็คือหวัง heizo เนี่ยคือ C4 อ่ะมาดูกันมา ลุ้นเหลือเกินในตอนนี้ อีก30โลก็การันตีพอดี เอ้ย ไป เดี๋ยวนะ เอา5ก่อนเหรอ โอเคถูกแล้วโอเคมา ทอง ไม่ทอง เฮโซ เฮโซเพื่อน เฮโซ โอ้มาเต็มแล้ว16แล้วนานแล้วเพื่อน ตั้งแต่ตู้ ยาเอะมั้งถ้าไม่ผิดใช่มาตอนตู้ยาเอะมา ใช่ เฮ้ยขออีกตัวนึง เฮโซ ไม่น่าออก ขอเฮโซนะ คียังไงก็ได้อยู่แล้วแหละแต่เฮโซจะได้ไหมเนี่ย ไป80แล้วมาแล้วแหละนั่นน่ะเรียบร้อย <laughs> อย่างนี้71 72 73เฮโซได้อีกแล้ว ถ้าได้น้องคีคือจบไปนะ ทำไมมันเร็วขนาดนี้วะ เฮ้ย เอาเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ อันนี้74 75โมนา หลุดเลทครับพี่น้อง76 77 78 79 80 ไม่ใช่80มาสิ เมื่อกี้76ใช่ปะ นี่เป็น4แล้ว โอเค ได้ heizo ได้โบนา โบนานี่เท่าไหร่อ่ะ C2 แล้วไหมอ่ะตอนนี้ C2 แล้วแหละ อ่ะช่างมัน หลุด rate ถ้าจำไม่ผิดนะไม่หลุด rate เลย3รอบติด ตู้อายาโตะ2รอบตู้อิโตะ1รอบ โอเคตอนนี้หลุด rate โอเค ตัวล้างดวงอะไรกัน เอาเปิดไปเลย อ่ะ ต้องลุ้นแล้วมาโอ้ 41เฮ้ย โอ้ ไม่รอดอีกแล้ว 41ละอันนี้20ไอ้4นั้นค่อยนั่นมากันจำไม่ได้ว่าเป็น4หรือเปล่าอัน24แล้วกันมั้งไม่จำไม่ผิด อันนี้34เชฟไม่ทอออกเลย โอ้42 34 44เออ อย่างเกลือจ้า54โอ้ไม่ออกเลย โทมะโอ้โห โทมะรักเราเลยขนาดนั้น เต็มแล้วยังเต็มอีกเหรอ เท่าไหร่54อันนี้64ใช่ไหม heizo yes โอ้โหขาดอีกสีเดียวแล้ว มา74ออกก่อนเถอะไม่ออก มาการเตียแหละ ไม่ออกนี่จะหามากเลยนะ โอ้โหมาเลยเหรอ เฮ้ยวางทองอีกหนึ่งวางทองอีกหนึ่งมาก่อนมาก่อนเฮ้ย เฮ้ยชิบ โอ้โหผมมาอีกแล้วเหรอเพื่อน เฮ้ย เออน้องคีมาแล้วลูกเอ้ย โอ้ผิดหวังนิดนึงคือไม่44ว่ะ เปิดอีกนึงไหม อีกนึงนะ ขอนะ ขอไฮโซนั้นลูก โอเค โอเค โอเคเรียบร้อย วิน ฟินจ้า
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
ไปกันแป๊บ ของคีนนี่คือฟาร์มครบแล้วนะ แต่ไฮโซฟาร์มไม่เสร็จทีอะ
Ta-da! Here.
<laughs> ฟาร์มไม่ทัน
I'm on the case.
โอเค เดี๋ยวนะ ไปดูดาวก่อน C1 C2 C3 C4 โอเค โอ้โห อีก2อ่ะ อู้ถ้า แต่ไม่กล้าเปิดแล้ว <laughs> กลัวออกมาอีก ไม่เอา ส่วนโมนา C2 จริงด้วย แจ๋ ตอนนี้ก็ได้ของที่ต้องการเรียบร้อย อาจจะผิดหวังนิดนึงตัวนี้หลุดลีดนี่แหละ แต่ว่าได้ heizo ด้วยนี่ก็คือถือว่าดีและ C4 ด้วย คุ้ม ไปก่อนแล้วครับผม ได้ของที่ต้องการแล้วเจ๊ บ๊ายบาย โอเคทุกคน กลับมาแป๊บหนึ่ง ลืมสิ่งหนึ่งได้ไงก็ไม่รู้ นั่นคือ skin ของดีลุกนั่นเอง ขอซื้อหน่อยนะ โอ้โอ้กดผิด ชึบมา ของพร้อม สวยอ่ะ โอ้โห ซื้อแล้ว 5 ดาวตัวแรก เชี่ย เปลี่ยนแป๊บ ดูที่มีความต่างตรงไหน ทรงผม เอ๊ะทำไมดูสูงขึ้น เอ๊ะหรือว่าบรรทัดเดิม เอาช่างมันเถอะ
Well then, let's
โห ดูไฟกันหน่อยสิ เฮ้ยไม่เสียเอฟเฟกต์ด้วยนี่ เฮ้ย
Lay waste to the wicked!
โอเค เห็นความต่างแล้ว ได้ดูแค่ teaser ด้วย มันต่างกันไม่ค่อยมากนี่ โอ้ตอนนี้ โอเค รู้สึกต่างแล้ว มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย เหมือนเสียงโซ่มั้ง หรือเสียงดาบนี่แหละ โอเค แค่นี้แหละคน จะบอกว่ามาซื้อ skin ของดีลุกด้วย bye bye ของแท้แหละ บ๊ายบาย